ถึงแม้เรา พยายามตั้งใจเจตนาดีที่จะเอาเหล็กมาล้อมไว้อย่างนี้นะฮะ แต่เราต้องถามใจเราก่อนว่า ถ้าตราบใดเรายังละเลยเพิกเฉยและมองผ่าน เช่น รู้ไหมใครมาไม้ไม่รู้ได้ยินเสียงไม้ล้มไหมไม่ได้ยิน เอากันตรงๆวิญญูชนย่อมเข้าใจ เสียงไม้ล้มต้นเล็กกว่านี้เรายังรู้เรื่อง แต่ต้นใหญ่ ใบคุมพื้นที่สักขนาดนี้แล้วบอกไม่รู้เรื่องมันเป็นการพยายามที่จะปกปิดความผิดช่วยกัน แต่การพยายามที่จะปกปิดอาจจะเกิดความกลัวอันนี้เราไม่ว่ากันอาจจะกลัวอิทธิพลอาจจะกลัวขบวนการที่มาลักไม้พยุงเพราะเราก็ได้ยินอยู่แล้วครับว่าขบวนการนี้มันมีทั้งคนมีเครื่องในเครื่องแบบใช้อาวุธ มาทำร้ายหรือใช้อาวุธมาข่มขู่ชาวบ้านที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับ การลักไม้ของพวกเขา แต่ในขณะเดียวกันท่านสามารถเป็นพลเมืองดีได้ครับท่านแจ้งเบาะแสท่านให้ข้อมูลทางลับก็ได้แต่ถ้าท่านบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเลยเนี่ยนั่นหมายความว่า ท่านคิดอะไรอยู่ หรือเป็นไปได้ไหมอาจจะนะครับบางหมู่บ้านอาจจะมีการได้เงินแล้วแบ่งให้ทุกหลังอาจจะนะนี่ผมผมไม่ได้ไปกล่าวหาหรือผมไม่ได้ชี้นำหรือผมไม่ได้ไปมุ่งเป้าแต่เรามองภาพกว้างว่ามันอาจจะมีกระบวนการเอาเงินให้สักก้อนหนึ่งอาจจะเป็นบ้านอื่นที่อื่นนะฮะให้เงินก้อนหนึ่งเอาไปดูแลทุกหลังอ่ะอาจจะหลังละสามพัน เพราะต้นนี้โอ้ต้นนี้มันขายได้หลายล้าน หลังละสามพันก็ใช้เงินไม่กี่แสน อันนี้ตัดแล้วฮะมีร่องรอยการตัดโดยใช้เครื่องตัดเหล็กมาตัดแล้วฮะ นี่ตัดตรงเลยฮะเนี่ยตัดเป็นแนวเลย ก็ตัดเป็นแนวตัดเพื่อเตรียมการจะขโมยฮะต้นนี้ต้นนี้อีกไม่นานฮะนี่แล้วฝั่งนี้ก็โดนละเนี่ยโดน โดนแล้วฮะเนี่ยตัดละอันนี้ก็โดนโดนตัดแล้วครับ อ่าเหลือเหลือตัดข้างบนอย่างเดียวข้างล่างข้างข้างล่างโดนตัดไปแล้วครับ ข้างล่างโดนตัดไปแล้วนะข้างล่างโดนตัดไปแล้วเหลือข้างบนเพราะฉะนั้นต้นนี้เตรียมไว้เลยครับอีกไม่นานครับ ต้นนี้เตรียมได้เลยเพราะถ้าผมใช้เลื่อยมาอย่างนี้ก็ได้แล้ว ต้นนี้อีกไม่นานครับนี่กระบวนการลักลอบตัดไม้ได้เตรียมการแล้วเห็นไหมฮะร่องรอยการตัด ถามคำถามก่อนว่าประชาชนไว้ใจตำรวจไหม ประชาชนที่เขาไม่เห็นดีด้วยกับการลักลอบตัดไม้นะครับ เขาไม่ไว้ใจตำรวจ เมื่อเขาไม่ไว้ใจตำรวจเนี่ยจึงมีการส่งเรื่องไปที่ปปช.จังหวัดร้อยเอ็ดและทราบล่าสุดว่าทางปปช.เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการวิเคราะห์พิจารณาว่าจะส่งเรื่องให้ตำรวจสอบสวนเพิ่มหรือปปช.จะทำเองปปช.ผมอยากจะฝากเลยนะฮะ หากท่าน เอาเรื่องกลับไปให้ตำรวจสภ.จังหารดำเนินการจัดทำ สอบปากคำและรับผิดชอบการสอบสวน เขาเกรงว่ามันจะเป็นมวยล้มต้มคนดูฮะ เพราะในครั้งแรกที่มีการคุยกันเรื่องของต้นพยุงต้นแรกนะเขายังบอกว่ามีตำรวจเข้ามายุ่งด้วย เขาบอกแม้ทั้งชื่อตำรวจเลยนะฮะ แต่การสอบสวนการสืบสวนจะ ไปถึงตำรวจบุคคลที่ถูกพาดพิงหรือไม่นั้นอันนั้นผมไม่ไปก้าวล่วง แต่ถ้าปปช.สอบเองผมคิดว่าปปช.ในการไต่สวนก็คงจะให้ความสำคัญและไม่ทำงานแบบรูปหน้าปัดจมูกขอความเมตตาเถิดนะครับ อยากให้ปปช.จังหวัดร้อยเอ็ด รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงไม่ต้องเอาเรื่องกลับคืนให้ตำรวจฮะ